สวัสดีค่ะ วันนี้เราได้กระเป๋าเดินทางใบใหม่มาค่ะ อันนี้นะคะเป็นไซส์ 20 นิ้วนะคะ รุ่น Western Edge Coollife Luggage จากร้าน dayofficialstore ค่ะ ซึ่งราคาบอกเลยว่าน่ารักมากนะคะ หลักร้อยเท่านั้นเพียง 799 บาทค่ะ
ส่วนตัวเราชอบใช้กระเป๋าไซส์ 20 นิ้วอยู่แล้ว เพราะว่าสะดวกและคล่องตัวสุดค่ะ สามารถ carry on ขึ้นเครื่องบินได้เลย แถมเวลาย้ายที่พักหรือย้ายเมืองเนี่ย เราก็สามารถลากไปได้เลยนะคะ จุดเด่นของรุ่น Western Edge Coollife Luggage ตัวนี้นะคะ ก็คือทรงสวยและมีน้ำหนักเบา เพราะว่าผลิตจากวัสดุที่เป็น ultralight อย่างดีค่ะ รุ่น 20 นิ้วเนี่ยหนักประมาณ 2.9 กิโลกรัมเท่านั้นเอง ตัวกระเป๋าเป็นรอยยาก แข็งแรง ทนทาน เหยียบได้ นั่งได้ มีกันมุมอลูมิเนียมทั้ง 4 มุม ล้อหมุนได้รอบทิศทาง จุของได้เยอะมากๆค่ะ ด้านในมีแผ่นกั้นแบบซิปพร้อมสายรัดจัดระเบียบให้ด้วย แล้วก็มีตัวล็อกกระเป๋าแบบรหัส 3 หลักด้วยค่ะ
ใครที่กำลังมองหากระเป๋าทรงสวยๆ เท่ๆ แบบนี้นะคะ ลองดูรุ่น Western Edge Coollife Luggage จากร้าน dayofficialstore เป็นตัวเลือกได้เลยค่ะ